สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำภาพแอนิเมะกันนะครับ คือเราสามารถพิมพ์ข้อความที่เรียกว่า prompt เข้าไปนะครับ เป็นคำสั่ง แล้วคลิกที่ปุ่ม generate แล้วเราก็จะได้ภาพแอนิเมะขึ้นมานะครับสำหรับวิธีการในการทำภาพแอนิเมะเราจะใช้ เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Cripdrop นะครับ Cripdrop Stable Diffusion XL แต่ผมขออนุญาตเรียกว่า Cripdrop สั้นๆ ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วก็จะต้องฟังคำว่า Stable Diffusion XL ไปตลอดคลิปก็คงไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับอ่ะในเบื้องต้นนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์จะชื่อว่า cripdrop dot co นะครับ แล้วก็อ่า slash stable แล้วก็ขีดกลางนะครับ แล้วก็ diffusion พิมพ์แบบนี้เข้าไปเลยแล้วกดปุ่ม enter นะครับ ในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อ่าอย่างเช่น Google Chrome อย่างเช่น Mozilla Firefox หรือว่าจะเป็น Microsoft Edge ก็ตามนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แบบนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำการ generate กันนะครับ ผมอยากจะให้ดูรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ในเรื่องของ pricing นะครับ ในเรื่องของราคานะครับ เพราะว่า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ย นอกจากที่เราจะใช้งานได้ฟรีแล้วนะครับ มันก็ยังมีในรูปแบบของแบบมีค่าใช้จ่าย นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราชำระเป็นรายปีเนี่ยให้คำนวณที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราชำระเป็นรายเดือนนะครับ ให้คำนวณที่ สามร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง ปีถ้าหากว่าเราคำนวณเนี่ย เราก็เอายอดเงินตรงนี้ไปคูณ สิบสอง เดือน ก็จะได้ยอดของค่าใช้จ่ายออกมา การชำระเป็นรายเดือนนะครับ ก็จะชำระ สามร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน อันนี้เป็นในลักษณะของอ่าถ้าเทียบเป็นดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ สิบ เหรียญนะครับ เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาทนะครับ ราคาก็เลยขึ้น ในอนาคตถ้าหากว่าอัตราแลกเปลี่ยนของคือค่าเงินบาทเนี่ยเท่ากับ สามสิบ ถ้าถ้า หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบ บาทเมื่อไหร่เนี่ยราคาตรงนี้ก็จะเหลือประมาณ สามร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้รับทราบเอาไว้ว่ามันมันประมาณ สิบ เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเราชำระเป็นรายปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทต่อเดือนนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะชำระทีเดียวเป็นรายปีหรือว่าจะชำระเป็นรายเดือน แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้ให้เข้ามาชำระเงินเพียงแต่ว่าจะพามาดูว่าเขามีแบบค่าใช้จ่าย คือตรงนี้เราสามารถนำรูปภาพไปใช้ได้นะครับ ในเชิงพาณิชย์ เพราะว่าเราชำระเงินเพื่ออใช้เวอร์ชัน Pro แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้เวอร์ชันฟรีเนี่ยเราก็เป็นการทดลองใช้เป็นการ generate ออกมา แล้วก็นำไปใช้ในในการส่วนตัวนะครับ อย่างเช่นไปโพสต์ Facebook อะไรพวกนี้ส่งไลน์กันสนุกสนาน ก็เรียกได้ว่า เราได้ฝึกการใช้ prompt แต่ว่าถ้าหากว่าเราฝึกใช้ prompt ไปแล้วเรารู้สึกว่า เออโอเคนะไอ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับ เราสามารถนำไปใช้งานได้ ก็ลองชำระเงินดูก็ได้ แต่สำหรับรายละเอียดในเรื่องของการที่ว่าชำระเงิน หนึ่ง เดือนแล้วหยุด อันนี้อาจจะต้องเข้าไปอ่าน รายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเลื่อนลงไปทางด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีข้อมูลในส่วนของ Support Contact อะไรพวกนี้ก็ลองติดต่อสอบถาม หรือจะใช้ช่องทางของโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ ลองสอบถามเข้าไปดู หรือว่าถ้าหากว่ามีความชำนาญในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ก็เข้าไปอ่านในเรื่องของ privacy แล้วก็ term of use อะไรพวกนี้ลองลองดูนะครับ อ่ะอันนี้วันนี้พามาดูในเวอร์ชันฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ควรต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเอามาขยายความกัน อ่ะต่อไปนะครับเราจะไปดูเรื่องราวของการ generate รูปภาพกันแล้วนะครับ ในเบื้องต้นก่อนที่คุณจะ generate รูปภาพเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมกดกดปุ่ม back นะครับ เพื่อกลับไปยังหน้าสำหรับการ generate รูปภาพนะครับ ก่อนที่คุณจะทำการ generate รูปภาพเนี่ยผมขอแนะนำเลยว่าคุณควรสมัครเมลสักหนึ่งเมลเป็นฟรีอีเมลเนี่ยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เรามี เอ ไอ ให้ใช้งานมากมายเลย แล้วก็ในทุกๆ ครั้งที่เราใช้งานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการส่งอีเมลกลับเข้ามาในอีเมลของเรา เพราะฉะนั้นแล้วการแยกอีเมลเอาไว้ หนึ่ง อีเมลสำหรับใช้งาน เอ ไอ ต่างๆ ทดลองใช้หรือว่าจะใช้จริงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะช่วยให้ อีเมลของเราเนี่ยไม่รก แล้วก็หมายถึงอีเมลหลักนะครับ ส่วนอีเมลที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อ เอ ไอ เนี่ย เราก็จะได้เก็บรายละเอียดต่างๆ ที่เขาส่งกลับมานะครับทำให้ รู้สึกว่าสะดวกสบายในการที่เราจะค้นหาอีเมลนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ generate ได้เลยนะ ตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาในเว็บไซต์ของเขา เพียงแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าการทำแบบนั้นเนี่ยระยะเวลาในการ generate เนี่ย มันอาจจะ gen generate ไปประมาณสัก สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เลยแนะนำว่าให้คุณสมัครสมาชิกไปเลย ซึ่งกระบวนการขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ ไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ sign up คลิกไปที่ sign up หลังจากนั้นนะครับก็เพียงแค่พิมพ์อีเมลเข้าไป นะครับ พิมพ์อีเมลของคุณเข้าไปแบบนี้เป็นอีเมลที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะ แล้วก็คลิกไปที่ sign in with email link ตรงนี้นะครับ อ่ารอสักครู่เดียวเขาก็จะบอกว่า check your mail inbox นะครับ we have sent you a link to sign in เขาก็ส่งอีเมลไปที่ อ่าอีเมลของเราเรียบร้อยแล้วอ่าเราก็มาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้เขาส่งลิงก์มาให้ในอีเมลนี้นะครับ ชื่อ sign in to Cripdrop เราคลิกเมาส์ไปในในอีเมลนั้นได้เลย แล้วก็คลิกไปที่ sign in to Cripdrop ตรงนี้ได้เลยครับ เขาก็จะพาเรา เข้ามาสู่ระบบของ Cripdrop อย่างเต็มตัว ตอนนี้เราก็สามารถ ใช้งาน Cripdrop ได้นะครับ หน้านี้ปิดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ หน้าของที่เราจะ generate อาจจะลอง refresh สักรอบหนึ่งโดยการคลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างๆ แล้วก็เลือกโหลดซ้ำหรือว่า reload หรืออะไรก็แล้วแต่ตามเบราว์เซอร์ที่คุณได้ใช้นะครับ จากนั้นที่ My Account เนี่ยเวลานำเมาส์ไปคลิกเขาก็จะมีในส่วนของ Gmail ปรากฏขึ้นมาแบบนี้ โทษทีนะครับ อีเมลที่คุณใช้สมัครปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ก็พร้อมแล้วนะครับที่เราจะใช้งานได้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ มาดูส่วนประกอบต่างๆของเว็บไซต์กัน มีช่องนี้เป็นช่องที่สำคัญที่สุดเอาไว้สำหรับรองรับ prompt นั่นเองนะครับ สำหรับ prompt นะครับ ผมได้ เตรียม prompt เอาไว้แล้ว เพราะว่าถ้ามาคิดตอนนี้เนี่ย มันไม่ค่อยสะดวกนะครับคำแนะนำเวลาที่คุณจะเขียน prompt ก็คือว่าให้คุณเปิด Google แปลภาษานะครับ นะครับ ให้คุณเปิด Google แปลภาษาขึ้นมา Google แปลภาษาเนี่ยคือคุณอยากจะได้อะไรคุณเขียนภาษาไทยลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมเขียนเป็นภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็คัดลอกเลย แต่ว่าคุณก็อาจจะคิดสดๆได้เลยนะครับ อ่ะคุณก็เอาพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปในช่องฝั่งของภาษาไทย เมื่อเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำข้อความภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ อาจจะเขียน หลักในการเขียนภาษาเนี่ยคือจะเขียนเป็นสำนวนเป็นประโยคยาวๆแบบนี้นะครับ เมืองใหญ่ที่มีตึกสูงเป็นจำนวนมาก ในยามค่ำคืน แสงไฟระยิบระยับจากตึกและถนน ผู้คนจำนวนมากเดินบนถนน อันนี้เป็นข้อความที่ค่อนข้างจะเป็นประโยคแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เอาข้อความภาษาอังกฤษตรงนี้คัดลอกไปแล้วก็ไปวางในช่องรับคำสั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่มไอคอนตรงนี้ครับ เป็นตัวสำหรับปรับแต่งนะครับ เราเลือกเป็น Anime นะครับ Aspect Ratio เราเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า Negative Prompt สำหรับภาพแนว แนวเมืองแนวอะไรแบบนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่นะครับ สามารถคลิกที่ปุ่ม Generate ได้เลย แล้วตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนั่งรอ แต่เขาก็จะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาบอกว่าถ้าถ้าหากว่าเรา Subscribe อ่า for faster image generate เนี่ยคือหมายความว่าถ้าหากว่าเราทำการสมัครสมาชิกเนี่ย เราจะ generate ได้เร็วขึ้น เราก็ skip ไปนะครับ จากนั้นเขาก็จะทำการ generate รูปภาพให้กับเรา ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือนั่งรอสักครู่หนึ่ง เนื่องจากว่า เขาก็จะนำภาพหลาย ๆ ภาพมา process นะครับ เพื่อ generate รูปภาพตามที่เราต้องการให้ แล้วก็ รูปภาพที่เขาจะ generate ให้เนี่ยก็จะมีจำนวน สี่ ใบนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาในการรอนะครับ ก็อีกอึดใจเดียวนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพ ที่เราเขียน prompt แล้วก็สั่งให้เขาเนี่ย generate รูปภาพให้กับเรานะครับ อ่ะในระหว่างนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าเวลาที่เขา generate รูปภาพออกมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่า รูปภาพไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยเราสามารถคลิกที่ปุ่มนี้ให้เขา generate ซ้ำได้ทันทีเลยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับผม generate รูปภาพที่ชื่อว่าเมืองใหญ่ที่มีตึกสูงเป็นจำนวนมากในยามค่ำคืนแสงไฟระยิบระยับจากตึก และถนนผู้คนจำนวนมากเดินอยู่บนถนนอะไรแบบนี้นะครับเราก็ไปดูรูปภาพของเรากันว่าเป็นยังไงอ่าภาพแรกเป็นอย่างนี้ภาพที่สองเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพที่เขา generate มาให้กับเราก็สวยงามดีเป็นภาพแอนิเมะนะครับสไตล์ญี่ปุ่น อ่าแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็สวยดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวอย่างแรกนะครับที่เราได้ทำการ generate เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปกันครับมาดูตัวอย่างต่อไปกันได้เลยนะครับ วิธีการทำคือตอนนี้เขา generate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าเราต้องการจะ generate ใหม่นะครับเราก็คลิกเมาส์ไปที่ปุ่ม back นะครับเพื่อให้กลับมายังหน้าจอนี้นะครับจากนั้นเราก็คิด prompt ใหม่นะครับคือผมเตรียม prompt เอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับกะว่าจะมาทำเป็นตัวอย่างสักประมาณห้าภาพแต่ตอนนี้สังเกตว่าเวลาที่ generate ไปแล้วใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากเพราะถ้าหากว่าทำครบห้าภาพเนี่ยวิดีโอนี้ยาวจนเกินความจำเป็นแน่นอนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการ generate อ่ะผมเอาตัวอย่างที่สี่ก็แล้วกัน ตัวอย่างที่สี่ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยคือเราก็เอาข้อความนี้ไปไปวางใน Google แปลภาษาเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็ให้เขาแปลออกมา สังเกตนะครับว่า ข้อความที่เราเอาไปวางเนี่ยมันเป็นภาษาไทยที่เป็นคำๆมันไม่ได้เป็นประโยคมีภูเขามีลำธารมีนาข้าวมีฝูงนกแบบนี้ครับแล้วตัว Google แปลภาษาเองเขาก็จะทำการ เขียนภาษาอังกฤษเป็นคำๆมาให้เราแบบนี้พร้อมกับใส่คอมมาหรือว่าลูกน้ำมาให้เรานะครับเราก็เอาข้อความไปใส่แทนเลยแล้วก็อย่าไปอย่าลืมนะครับต้องไปเช็คตรงไอคอนนี้ก่อนว่าสไตล์นะครับสไตล์เป็น anime นะครับ aspect ratio เป็น สิบหกต่อเก้า หรือตาม ขนาดที่คุณต้องการก็ได้ก็แล้วแต่คุณว่าคุณต้องการภาพลักษณะแบบไหนแล้วก็ negative prompt เนี่ยนะครับเวลาที่เรา generate ภาพคนเนี่ย บางครั้งเกิดมือไม่สมบูรณ์ มีหัวสองหัวอะไรแบบนี้เราใส่คำที่เราไม่ต้องการเข้าไปอันนี้ก็คือ negative prompt นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกภาพวิวทิวทัศน์อะไรพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ negative prompt นะครับอ่ะตอนนี้เรา generate ได้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเวลาที่เขา generate เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาอย่างที่เห็นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ก็คือคำสั่ง ที่เราใช้คำเนี่ยนะครับ เป็นคำคำซึ่งผมก็เตรียมเอาไว้อย่างอย่างเช่น ภาพตัวอย่างที่ห้าเนี่ยผมเตรียมจะทำเป็น มีทะเลชายหาดภูเขาต้นไม้ผู้คนแล้วก็เมืองนะครับ เขียนแบบนี้นะครับเขาก็ generate ออกมาได้ดีนะครับ ดีหรือไม่ดีแค่ไหนเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน คุณก็จะเข้าใจมากขึ้น หรือว่าในตัวอย่างที่สองเนี่ยอย่างเช่นคำว่ามังกรของคนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะ generate รูปภาพเนี่ย ถ้าเราต้องการรูปภาพที่เป็นภาพมังกร เราก็รู้ว่ามังกรของแต่ละประเทศเนี่ยลักษณะก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องเติมเข้าไปว่า มังกรของคนประเทศไหน นะครับ ทีนี้พอเป็นอนิเมะเนี่ยก็อยากจะให้เข้ากันดีนะครับ ก็เลยเลือกเป็นมังกรของคนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดคุณจะ generate ภาพหญิงสาวอะไรพวกนี้คุณก็ใช้เป็นคำๆหรือจะเป็นประโยคก็ได้ นะครับ ตัวของ Cripdrop เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีอ่ะตอนนี้ภาพของเรานะครับ generate ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองมาดูนะครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราบอกว่า ภูเขาลำธารนาข้าวแล้วก็ฝูงนกนะครับ เราก็ลองมาดูภาพของเรานะครับ ก็จะมี ภูเขานะครับ นาข้าวลำธารแล้วก็ฝูงนกครบเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยออกมาสวยสดงดงามเลย แต่ละใบก็จะมีความแตกต่างกันไป คุณก็ลองดูนะครับว่าคุณชื่นชอบใบไหน หรือว่าคุณจะดาวน์โหลดไปทั้งหมด สี่รูปภาพเลยก็ได้นะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าทุกๆ ครั้งที่เราดาวน์โหลดรูปภาพนี้ไปเนี่ย ทางด้านล่างเขาจะมีลายน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นภาพนี้จะไม่สามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ เราก็ใช้งานเป็นการส่วนตัว ใช้โพสต์ Facebook นะครับ ใช้ส่งไลน์ให้เพื่อนดูอะไรแบบนี้ ก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ โอเค ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการ ขยายภาพหรือว่าการ upscale ทำให้ภาพคมชัดอะไรมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราสามารถไปคลิกที่ปุ่ม edit ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า upscale นะครับ ตอนนี้เขาก็จะ ทำการ upscale ให้เรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือนั่งรอเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาที่เขา upscale เสร็จเนี่ย ก็ลองมาเลื่อนดูว่า อ่ามีความแตกต่างหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ test ในในเวอร์ชันฟรีตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะแตกต่างมาก ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดภาพไปใช้ก็ไม่มีอะไรครับ คลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดนี้ได้เลย เขาก็จะดาวน์โหลดรูปภาพนี้มาให้กับเรานะครับ Google Chrome เวอร์ชันใหม่เขาย้ายตำแหน่งของการจัดเก็บไฟล์ไปไว้ข้างบนนะครับ ตำแหน่งของการจัดเก็บไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคลิกดู เมื่อไปคลิกที่ไอคอนตัว ที่เป็นลักษณะของลูกศรแบบนี้แล้วเนี่ยไปคลิกที่โฟลเดอร์ตรงนี้เขาก็จะพาเราเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดรูปภาพมา ลองดับเบิลคลิกดูครับ นะครับ เราก็จะได้ภาพที่เรา ไป generate มา แล้วก็เอาไปใช้งานในเป็นการส่วนตัวได้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ คือเรื่องราวของการทำภาพแอนิเมะนะครับด้วย Cripdrop นะครับ Stable Diffusion นะครับ ขอเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการสมัครสมาชิกแล้วใช้บริการฟรีนะครับ แต่เราก็จะ generate รูปภาพได้จำนวนหนึ่งในแต่ละวันนะครับ แต่เท่าที่ทดลองดูแล้วเนี่ยค่อนข้างได้เยอะนะครับ อาจจะถึง ยี่สิบ ครั้งใน หนึ่ง วันนะครับ คุณก็ลองทดลองดู เพราะว่าถ้าหากว่า generate ไม่ได้ทางระบบก็จะแจ้งกลับมาเอง ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องรับรู้เอาไว้นะครับ สมมุติว่าวันนี้เราใช้งานจนครบและ generate ครบแล้วนะครับ เราต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จึงจะ generate ได้ใหม่ และตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณควรต้องรู้เอาไว้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆ เกี่ยวกับการทำภาพอนิเมะด้วย Cripdrop นะครับ ทิ้งคำถามของคุณเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามเพื่อช่วยเหลือคุณให้สามารถ generate รูปภาพเป็นอนิเมะด้วย Cripdrop Stable Diffusion XL ได้ อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ